freeware รีวิววันนี้เรานำเสนอโปรแกรมสำหรับ root Android นะครับ ชื่อว่า kingo android root เวอร์ชัน1.31 นะหลังจากที่เราติดตั้งโปรแกรมแล้วก็ เปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมา มันก็จะแจ้งสถานะว่า not connect ก็คือไม่มีอุปกรณ์ต่ออยู่นะครับ คุณก็เอาอุปกรณ์ Android ของคุณเนี่ย นะ เสียบช่อง USB นะครับ เสียบกับ USB ที่แถมมาเนี่ย แล้วก็เชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์
นะครับ หลังจากที่ติดตั้งอุปกรณ์ Android โดยการเสียบสาย USB เข้ากับคอมพิวเตอร์ของเราแล้วเนี่ยนะครับ ก็ไปที่ Setting นะแล้วก็มาเลือกที่หัวข้อ Developer แล้วก็ไปที่หัวข้อ USB Debugging นะครับ เปิดหัวข้อนี้ไว้ นะ กดโอเค นะครับ พอกดโอเคปุ๊บ นะ โปรแกรม kingo ก็จะทำการตรวจสอบระบบโดยอัตโนมัติทันที เราก็วาง Android ไว้เนี่ยนะ วางแท็บเล็ตไว้เนี่ย ไม่ต้องไปทำอะไรมันอีก
แล้วโปรแกรม kingo ก็จะทำการ ค้นหาและติดตั้ง driver สำหรับอุปกรณ์ของเรานะครับ ซึ่งในบางครั้งอาจจะหาไม่เจอแต่ก็น้อยมากนะครับ มีน้อยรุ่นมากที่ kingo ตัวนี้รูทไม่ได้ นะ อย่างตัวที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็น Eken W70 นะครับ ซึ่งค่อนข้างเก่าแล้วก็ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไร แต่ก็ยังรูทได้แบบสบายๆนะครับ ถามว่าทำไมเราต้อง root Android นะครับ บางกรณีเนี่ย บางโปรแกรมแอปพลิเคชันบางตัวเนี่ย มันจะต้องการความสามารถบางอย่างที่ทาง Android เนี่ยเขามีการล็อกไว้นะครับ บางอย่างเช่นการย้ายแอปเนี่ย อย่าง Android 4 ขึ้นไปเนี่ย คุณไม่สามารถที่จะย้ายแอปลงมาติดตั้งใน SD card ได้ เนื่องจากเหตุผลที่ว่า SD card มันช้านะครับ Google เขาก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นไม่ต้องติดตั้งลงใน SD card แล้วกันนะครับ ก็ให้ติดตั้งลงไปใน ROM ของเครื่อง ซึ่งจริงๆ เครื่องบางรุ่น อย่างเครื่องรุ่นเก่าๆ หรือว่าเครื่อง สเปคไม่สูงมากราคาประหยัดประหยัด ROM 4 กิก นะครับ Android เอาไปแล้ว กิกกว่านะครับเหลือกิกกว่า 2 กิกอะไรเงี้ย มันก็ติดตั้งแอปอะไรลงไปได้ไม่มากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการรูทเครื่องเพื่อที่จะมาทำการแบบนี้เนี่ยก็ช่วยทำให้เราใช้งานได้สะดวกขึ้น หรือ แอปบางตัวที่ไม่ได้ ผ่านการ เขาเรียกอะไร รับรองจาก Play Store เนี่ย อย่าง แอปที่มีชื่อว่า PNP IP Camera Client เนี่ยนะครับ ซึ่งมันเป็นแอปดูกล้องวงจรปิดผ่านเน็ตที่ความสามารถค่อนข้างดีนะครับ มีทั้ง record ก็ได้ ดูก็ได้ ควบคุมกล้องก็ได้ แต่ว่าแอปตัวนี้ ไม่ได้ขึ้นไปอยู่ใน Play Store นะครับ ก็เราก็จะต้องใช้การ root เครื่องเนี่ยนะ เพื่อที่จะ ปลดความสามารถแล้วก็ติดตั้งแอปตัวนี้ผ่านทาง APK ได้นะครับ โดยไม่ต้องไป download ผ่าน Play Store ในแบบปกติ นะครับ การ root นี่มีข้อดีก็มีข้อเสียนะครับ ก็คือ 1 เมื่อคุณ root เครื่องไปแล้วปุ๊บเนี่ย เครื่องคุณจะหมดประกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หากอยากจะ root เครื่องจริงๆเนี่ยให้ซื้อเครื่องถูกๆมาลองเล่นมาลอง root ดูอะ เสียก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปเสียดายตังอะไรมากนะครับ หรือว่าเครื่องที่หมดประกันไปแล้วเนี่ยก็ ลอง root ดูได้ root เล่นๆนะครับ แล้วก็เพื่อจะปลดล็อกความสามารถอย่างที่บอกนะครับ ก็ระหว่างนี้เราก็รอมันติดตั้ง driver ไปเรื่อยๆก่อนแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันอีกทีครับ ใช้เวลาในการติดตั้ง driver ประมาณ 15 นาที นะ ก็เจอเป็น อะไร Samsung Galaxy Note นะครับ ก็ว่ากันไปนะ เราก็กด root ไปเลย มันขึ้น root fail นะครับ ก็อาจจะเป็น ผลมาจากว่าเครื่องนี้มันถูก root อยู่แล้วก็ได้ นะครับ แต่โดยปกติแล้วก็จะไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าคราวที่แล้วเครื่องนี้เราก็ใช้โปรแกรมเนี่ย root นะครับ ก็ root ได้ปกตินะครับ ก็ fail ไปนะ แล้วก็ไม่สำเร็จไป แต่ว่าถ้าสมมติว่า ใครอยากลองนะครับ ก็ลอง download โปรแกรมนี้ไปใช้ได้ เพราะว่าอาจจะเป็นผลที่ว่า เครื่องนี้มันเคย root มาแล้วนะครับ ก็อาจจะ root ซ้ำไม่ได้นะครับ หรือว่าใครจะลองหาเวอร์ชั่นเก่า นะครับ เดี๋ยวเราจะมีลิงก์ไปหาเวอร์ชั่นเก่าวันนี้มาให้ลองดูแล้วกัน นะครับสำหรับการรีวิวโปรแกรม kingo android root วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ครับหลังจากเราทำการ root เครื่องเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราต้องการจะติดตั้งแอปอะไรก็ตามที่เป็นใน format ของ APK ที่ไม่ได้ผ่านทาง Google นะครับ เราก็ ต้องเข้ามาเปิดฟังก์ชันที่เรียกว่า unknown source ก่อนก็คือให้สามารถติดตั้ง แอปพลิเคชันจากแหล่งที่ไม่รู้ที่มาได้นะครับ ก็คือเข้ามาที่ setting แล้วก็ security แล้วก็เลื่อนดูหัวข้อ unknown source นะครับ แล้วคุณก็แท็บเปิดไปทีหนึ่ง นะครับ แล้วก็กดโอเค นะครับ จากนั้นก็ ให้ทำการเอาแอปที่ต้องการติดตั้งนะครับ Copy ใส่ไว้ใน SD card นะครับ แล้วเราก็ไปเปิดที่ File Manager นะครับ แล้วก็เลือกหัวข้อ เลือกไปหา SD card นะครับ SD card แล้วก็อะไรล่ะ เก็บไว้ไหนจำไม่ได้ละ นะครับ Android เก็บไว้ในโปรแกรม นะครับ นะครับ แล้วก็ แท็บเพื่อเปิดมันขึ้นมาได้เลย นะครับ เพื่อติดตั้งได้เลยAndroid มันก็ จะถามคุณว่า ตึ๊ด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 ต้องการจะติดตั้งแอปนี้จริงไหมคุณก็กดโอเคไปนะครับ รอสักครู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ แอปที่เราติดตั้งไปมันก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเรียกใช้งานได้ปกติ ซึ่งเครื่องนี้ถ้ายังไม่รูทเนี่ยจะใช้งานโปรแกรมนี้ไม่ได้นะครับ เนี่ยโปรแกรมกล้องวงจรปิด นะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่ใช้งานได้ดีนะครับ แต่มีเงื่อนไขคือต้อง รูทเครื่องก่อน นะครับวันนี้สำหรับAndroid นะครับ สำหรับการรีวิวโปรแกรม kingo